สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปุ๋ยนะคะ เราจะต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนอื่นครูปุ๋ยทบทวนก่อนนะคะ จำนวนที่เราได้เรียนไปนะคะ คือจำนวนสองหลัก จะมีตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ จำนวนพวกนี้ที่เราเรียนไปใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกัน ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อน เครื่องหมายนี้
ต้องอะไร
อ่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เครื่องหมายนี้หันไปทางขวา เราเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า ส่วนถ้าเกิดเครื่องหมายที่หันไปทางด้านซ้าย เรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ
ที่
ส่วนเครื่องหมายนี้
ทำไม
ถ้ามันไม่มากกว่าแล้วก็ไม่น้อยกว่า
ที่
คือเครื่องหมาย
Microsoft ก็คือมันก๊อปไม่ได้
เท่ากับ แบบนี้ อ่าเดี๋ยวครูปุ๋ยยกตัวอย่าง
ต้องซื้อ Microsoft ที่เป็นแบบ
ยกตัวอย่าง จำนวนต่อไปนี้
ใช่
อย่างเช่นครูปุ๋ยให้
เปิดไม่ได้ก็คือเราดูได้อย่างเดียว
แปด กับ สิบห้า
แต่เราก็จะดูได้อย่างเดียวถ้าสมมติว่า
แปด กับ สิบห้าแปดคือจำนวนกี่หลักคะ
อย่างถ้านุ่นซื้ออย่างเงี้ย มันจะแก้ไขได้
แปด คือจำนวนหนึ่งหลัก
ต้องซื้อ
ส่วน สิบห้า คือจำนวนสองหลักใช่ไหมคะ
อันเนี้ยเวลาที่
ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันระหว่างหนึ่งหลักกับสองหลักหนึ่งหลักจะทำไมกว่าคะ
เออ ไม่ได้ อย่างอันเนี้ยนุ่นซื้อมันถึงจะแก้ไข
น้อยกว่า เพราะฉะนั้นแปด
ซื้อ
น้อยกว่า สิบห้า
ปี
หัวแหลมก็จะหันไปทางด้านซ้าย
สอง
หรือเทคนิคง่ายๆที่ครูปุ๋ยเคยสอนไปแล้วก็คือ
ก็คือนุ่น
หัวแหลมจะหันไปทางด้านน้อย
ไปแชร์คนอื่นเอาหาเอา
ส่วนปากอ้าจะหันไปทางด้านมากใช่ไหมคะ
ด้วย
อันนี้ในกรณีแรกคือถ้าหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีหลักน้อยกว่าก็จะมีค่า
นุ่นทำไปเลยแล้วกัน นี่
น้อยกว่านั่นเอง
นุ่นหาได้อันเนี้ยของอันเนี้ยแก้ไขได้เพราะนุ่นเสพหนังสือ
อ่ะยกตัวอย่างใหม่ค่ะ สิบสี่
พิมพ์ได้อะไรอย่างเงี้ยได้
กับ ห้า
พิมพ์ได้หมดเหมือน Word ปกติแก้ไขได้แต่นั้นพี่ทำอะไรไม่ได้
สิบสี่คือจำนวนกี่หลักคะ ใช่ค่ะสิบสี่ คือจำนวนสองหลัก ส่วน ห้า คือจำนวนหนึ่งหลัก เพราะฉะนั้น สิบสี่ ก็จะทำไมกว่า มากกว่า ปากก็จะ
ก๊อปได้
อา ด้านแหลมก็จะหันไปทางด้านน้อยแบบนี้
ข้อสอบ ข้อสอบ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดในกรณีนี้ สิบ กับ
ลองก๊อปก๊อปได้
สิบ หก
ได้
สิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะ สองหลัก สิบหก ก็เป็นจำนวนสองหลักใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบทีละหลัก
ไหนข้อสอบที่ไหนแค่ข้อสอบที่เอาข้อสอบ
ให้เปรียบที่หลัก หลักที่มากกว่าก็คือหลักสิบ อันนี้ก็เลขหนึ่ง
เอาอันเนี้ย
อันนี้ก็เลขหนึ่ง เราก็ไปดูที่หลักหน่วย
เอาไปไหนเอาไปใส่ใน
อันนี้เลขหก อันนี้เลขศูนย์
นะ
อันนี้เลขหก ศูนย์น้อยกว่าหก เพราะฉะนั้น สิบ มันก็ทำไมคะ น้อยกว่า สิบหก
ไม่ต้องอะ ไม่ต้องตั้งตั้งแค่วันที่อย่างเดียว
อ่า
บอกเห็นเลย เมื่อวาน มันไม่มีศูนย์ศูนย์
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เออ
วิธีการเปรียบเทียบจำนวน
นี่มันมีเวลา ประถม ไม่มี
หลักการเปรียบเทียบมี มีหลักสอง
ว่าไงว่าไง
สอง สองข้อนะคะ ข้อแรก
อะไรวะ
ให้ดูหลักก่อน ถ้าหลัก
อุ้ยเคสสวยว่ะ
ไม่เท่ากัน ถ้าหลักไม่เท่ากัน ให้ดู
มันไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมมันลอกออกมันเป็นสติกเกอร์ติด
ดูหลักที่น้อย จำนวน จำนวนที่มีหลักน้อยกว่าจะมีค่าน้อยกว่า
ของประถม
อย่างที่ครูปุ๋ยยกตัวอย่างอย่างเช่นสี่
เมื่อวาน
กับ สิบสี่ เท่ากันไหมคะ ไม่เท่าใช่ไหมคะ เพราะว่า สี่ ทำไมคะ เป็นหลักเดียว ก็จะน้อยกว่า สิบสี่
อ๋ออันนี้มันนานแล้วอันนี้โอ้โหเฮียกูไม่ได้ต่อแน่
แต่ถ้าเกิด จะในกรณีสองหลัก อย่างเช่นสิบห้า
เฮีย
กับ สิบเก้า เห็นไหมคะ ไม่หลักเท่ากัน เราก็ดูทีละหลัก หลักสิบเท่ากันก็มาดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขห้ากับเลขเก้า สิบห้าก็จะทำไมกว่าคะ
ให้เจียวในห้อง
น้อยกว่าแบบนี้ แต่ถ้าเกิดครูปุ๋ยเราเรียนเรื่องกระจายมาแล้วใช่ไหมคะ
ทำ ทำไม่ได้ ต้องทำในคอม
อย่างเช่น สิบสอง
ก็เนี่ยข้อสอบอ่ะ
กับ
ส่งมาเนี่ย
สิบ บวก
เขาอยู่ในเนี้ย
สาม อันนี้คือรูปกระจาย
ก็ต้องทำไป
สิบสาม เป็นรูปกระจายของ สิบสาม ใช่ไหมคะ สิบบวกสาม คือรูปกระจายของ สิบสาม เพราะฉะนั้น สิบสอง ก็จะน้อยกว่า สิบสาม แบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือหลักการเปรียบเทียบจำนวนนั่นเอง
มันคือไอ้เนี่ยมันมันเปิดไม่ได้แต่ที่ส่งมาที่ทำในคอม
อ่ะ ยกตัวอย่างใหม่ สิบห้า
ในคอมน่ากลัวใช่ไหม
กับ สิบ บวก
อือหือเนี่ยคอม
สี่ สิบห้า กับ สิบบวกสี่
ไม่คือมันทำในคอมแบบมัน
อ่ะสิบบวกสี่เป็นรูปกระจายของ สิบสี่เพราะฉะนั้นสิบห้า
แต่อันนี้อยากรู้ว่าอันนี้มัน
สองหลัก สิบสี่ ก็สองหลัก หลักสิบเป็นเลขหนึ่ง
แต่อันนี้คือเราเราข้อสอบ
เราก็มาดูหลักหน่วย
มันก็อยู่ในเครื่องใช่ไหม
ห้ากับสี่เพราะฉะนั้น สิบห้า มากกว่าสิบสี่
อันนี้ไม่มีอยู่ในนี้อันนี้
สิบห้า มากกว่าปากก็จะอ้าแบบนี้
เดี๋ยวทำ
อ่า ไม่ยากเลยไม่ใช่ไหมคะ หาไม่ยากเราไปทำงานพร้อมกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆเอาสมุดขึ้นมานะคะ
ไม่คือ
สมุดขึ้นมาค่ะ
พี่อ้นเสียค่าไปพรุ่งนี้ อีซี่มันจะขอตัดวิดีโอก่อนนี่ อันนี้ถ้าพี่จะเลือกของพี่กด
เอาสมุดขึ้นมาเดี๋ยวเราเขียนวันที่พร้อมกันนะคะ
การใช้ชื่อตอนแปดร้อยค่ะ เพื่อประมาณพัฒนาการ
วัน เขียนวันที่เลยค่ะ วัน พฤหั
อะไรต่อ
ส
อืมเราพูดด้วยเหรอ
บดี ที่
เออทำก็คล้ายๆกัน
ที่ยี่สิบ เออ
มีสวยยัง
สิบเก้า ครูปุ๋ยพูดผิด
มันใช้ทำได้หรือเปล่า
สิบเก้า เดือนค่ะ
สวย
สิง
มันจะเป็นให้เลือกว่าอันนี้
หา
ให้เลือก
คม
ทำได้
พศ
ไลฟ์สกิลปุ๊บ คือทักษะชีวิต
สอง
อนุบาล
พัน
ไม่รู้
ห้าร้อยหกสิบสี่
ภาษาไทยมันก็มี
จากนั้นขีดเส้นใต้ค่ะขีดเส้นใต้
ภาษาไทย
แค่นี้เรื่อง
เว้นหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้โอ้ยเลื่อนเลย
อันนี้ใคร
เลือกแบบนี้ไป อันเนี้ย ให้เลือกแบบถูกผิดใช่ป่ะ
อืม
ติ๊กถูกอย่างเดียว อันเนี้ยให้เติมเด็กทำไม่ได้เลยอันเนี้ยก็ยาก
เขาต้องติ๊กยังไง
อืมต้องไม่เป็นอะไร พี่ไงพี่ก็สร้างคำถาม
ก่อนนะคะ
คำถามของพี่คือว่าถ้าพี่ไม่ทำแบบนั้นพี่ติ๊กถูกพี่แทรกรูปมาถ้าเปลี่ยนอารมณ์ปุ๊บพี่กดเข้านี้ปุ๊บพี่เปิด
ขีดเส้นใต้ค่ะ
มันก็บอกว่าอันนี้ได้
คำสั่ง
สามารถเลยพี่ว่า
อืม
แล้วมันก็ดู
จง
คืออันนั้น
ความจริงมันมันก็จะเปิดในไหนได้มันก็จะเปิดในนี้ได้
เติม เครื่องหมาย
แต่เราไปเปิดในไอ้นี่ ไปเปิดในอันนี้
มากกว่า น้อยกว่า
ใน
หรือ
มีสองตัวเลือกนะ มีสองตัวเลือกเหรอ
เท่ากับ
แค่ไอ้
แล้วก็ขีดคำ
แค่วิชา
ขีดเส้นใต้นะคะ ใต้คำสั่งแบบนี้
ไม่ใช่ภาษาไทยแต่ยังเปิดไม่ได้
จากนั้น
อนุบาลเลย
ไม่ใช่
ทำไมสีซีของอีกสีที่ลงวะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้ดิอนุบาล
ข้อหนึ่ง
เสียค่าสมัครเราแต่เราต้องซื้อเป็นรายเดือนใช่ปะ
ใช่มันมีเป็น Microsoft มันต้องซื้อเป็นรายเดือน
แล้วเราซื้อยังไง
ก็สมัคร
เอาทั้งหมดแปดข้อนะคะ
แล้วก็ ที่พี่เข้าไปใน Google มันจะมีหน้า
แปดข้อพอ
สมัคร Microsoft
แล้วเรา
ต่อไปค่ะ
ไม่กลัวแชร์กับคนอื่นไม่กลัว หาย
มันหายไปได้หกไอเดีย ที่ไปเปิดในแท็บเล็ตเปิดในพวกอุปกรณ์เนี่ยได้มันหายไปได้หกไอ
อืม
คืออันเนี้ยมัน พี่ลองเปิดไปพี่ลองส่งให้นุ่น
ไม่ได้เลย เนี่ยมันเปิดในนี้ใช่ปะ ที่ทำไมมันมาเปิดในอะไรเนี่ยไม่รู้ก็ยัง
ชื่อว่าอะไร
อันนี้ข้อสอบเสริม เราต้องเปิดในอะไรอันนี้มันไอ้นี่
เลือกที่จะ อันเมื่อกี้ชื่อว่าอะไร เกม
อืม ไม่เปิดไปได้
เขียนอะไรขึ้น
อื แล้วก็ไม่เกี่ยว
มันก็อะไร ซื้อมา
ไม่
อ่า
ไม่กดข้างบนไม่ได้
แปดข้อนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ขั้นข้อด้วยค่ะ แบบนี้ แล้วเด็กๆก็ใส่เครื่องหมาย ระหว่าง อย่างเช่นครูปุ๋ยยกตัวอย่าง สิบ กับ สิบสอง สิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะ สองหลัก ส่วน สิบสอง ก็เป็นจำนวนสองหลักใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เปรียบเทียบทีละหลัก โดยเปรียบเทียบที่หลักสิบก่อน อ่ะ หนึ่ง นี่ก็หนึ่ง หนึ่ง เหมือนกัน ค่าเท่ากัน
อ่ะ
ก็มาดูที่หลักหน่วย
พี่จะแก้ไขข้อหนึ่ง
อันนี้ศูนย์อันนี้สองใช่ไหมคะ
แต่ขอไม่ใส่ข้อเพราะว่าเดี๋ยวมันชอบ
เราก็ พิจารณาศูนย์กับสอง ศูนย์ก็ทำไมกว่าคะ น้อยกว่า เพราะฉะนั้นสิบ น้อยกว่า สิบสอง หันหัวแหลมไปทางสิบ แบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำงานแบบฝึกอันนี้ลงในสมุดนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายส่งครูปุ๋ยในระบบด้วยนะคะ
พี่ข้อความที่พิมพ์ ในรูปที่
คลิปนี้ครูปุ๋ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แชร์เลิก
เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องบันทึกอยู่ในข้างล่าง